สวัสดีคร
สวัสดีจ้าพี่น้องฟองป่ายสุขุสุคน
ั บ
มาจะมามื้อนี้ด่ะตำถาดจ้ะตำถาดทะเลนะคะ ก็จะมีกุ้งสะดุ้งนะคะ มีแซลมอน แล้วก็มีหมึกกระดองเด้อค่ะผักเครื่องเคียงเฮาก็มีบรอกโคลีลวกนะคะ มีผักกาดขาวแตงกวาหน่อไม้ฝรั่งลวกล่ะค่ะ อ่า ผักบุ้งหน้านะพี่น้องนะ มาจ้ะมามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องจ้าเอ้าก็เฮาสิกินนะคะบอกบอกโปรโมชั่นนะคะ ถาดนี้นะคะอิหล่าตำด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะ สูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ นี่เด้อพี่น้องเด้อกระเทียมโทนนะคะนี่ ที่หลามากินอยู่ทุกๆคลิปนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นแคมเปญนะคะ กระปุกเล็ก สาม กระปุกแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะพี่น้องจ๋านี่ ราคาพิเศษเด้อค่ะพี่น้องเด้อกระปุกใหญ่ก็มีนะคะ กระปุกใหญ่นี่ แปดร้อยห้าสิบ กรัมเด้อค่ะพี่น้องจ๋าราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อเอามาจวดมาจัดกันจ้ะแซ่บปะที่นี่
เซฟ
อืมแซ่บ
บายบายร้อนๆบายบายร้อนๆก็เซฟ
แต่ว่ามันคือห่อนค่ะแต่ว่า เผ็ดนะป๊า
ดูสีแล้วก็นะ เออ มือนี้
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อีกแล้วครับท่าน ดูดิ
เผ็ดเจ้าจิ้มเอา
พริกหลายแท
อืม้ อืม
อื้อหือ
เจ้าจิ้มเอา
มันแซ่บนะมันเผ็ด
ขออยากกินแบบจวดจัดเธอรู้จักคำว่าจวดจัดไหม
บอ
นี่แหละเขาเรียกว่าจวดจัดอืมมันไม่แตก
อื้อหือ
อืมลอยลอย
มาเด้อมาเด้อฉันถนัด
กระเทียมโทน
ฉันถนัดแบบนี้มากกว่า
อืมปลาใช้ช้อนซ่อมมาแหละ
ใจมือไม่ได้กิน
อืมแม่วันมาตัวเป็นไงพี่น้องอืมเอาน้ำไปเบรกมีสีจำไม่แซลมอนพร้อมอ่าบักพริกว่าต้องเบาถึงเผ็ดสะใจ
เฮ้ยจี้เลยก็อื้อหือ
ถ้าอยู่บ้านจ้ะพี่น้องอืมรางวัลรางวัลหลายๆดองยี่สิบวันนะคะรอบนี้หวานน้อยนะคะเปรี้ยวไปกรอบดองน้ำผึ้งนะพี่น้อง เป็นไงป๊าผ่านไหม
อืม
แมงวันแม่ตอมหอดหนา แสดงว่าหน้าค่อยเหม็น
แล้วน่าอรรถรสอีกแบบนะ เอาแบบคนชอบกินเป็ดเลยจะโอ้โหอร่อย
มันต้องมีข้าวปุ้น
อืม
แต่ว่าไม่ได้ลวกมา
เฮ้ยอย่างนั้นนะกวนวะ
พยานจะกินเส้นหนาค่อย อืม บรอกโคลีแซ่บๆ อืม เลยแล้วพี่บ่าว
อร่อยแล้ว
เลยแล้ว หรือว่าภาษาใต้พูดยากมาก อืม อืมใครอีก อืม แซ่บ ผักหอมป้อมไม่ถึงใต้
ผักชี
อืมผักหอมป้อม
แต่มันต้องเรียกหอมป้อมด้วย
ไม่รู้บ้านคอยเอิญสิ บ้านคอยเอิญหลายภาษาเอิญเอิญหลายแบบ
อืม
อืม
อืมอืม
โอ้เอาพริกไหม อ๋อแซ่บ
หน่วยเลยนะ
อืม
ปัง น้ำส้มตำตำง่ายมาก ทำแบบ basic basic เลย เฮ้ย
มันอยู่ที่ปลาแดกพี่น้อง
จริง
ปลาแดกทุกยี่ห้อมันก็แซ่บหมดแหละแต่ว่าต้องตำให้เป็น ถ้าหากตำมาเก่งเลือกปลาแดกที่มัน ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายบีบมันได้สิเปียงหน่อยนึงกับพ่อแซ่บ ไม่ไม่อ้วน
อืม เคยตำของยี่ห้ออื่นเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่ถูกตำไหน แต่ไม่ถูก
เพราะว่าเราไม่ใช่แม่ค้าส้มตำพี่น้อง เพราะกับฉันบ่มีเคล็ดลับหยังมากมาย ร่อย
โอ้ย
มันเอาเนาะ
อืม ร้อนดี ไม่เห็นแดดเล่นตะวัน มันครึ้มไปทั้งฟ้าไหม มันอยู่ใส่วะมีแต่พริกป่ะ
คงใช่
ล้วงขึ้นมากูเจอแต่พริกพริกพริก นี่แม่ เอามันจักดอกเดียว
ไม่เจ๋ เนี่ย
โอ้
พริกบางไดเนี่ยเต็มเขาบักฮวงตั้นเนี่ย
ที่ ที่แดงไง <laughs> ไอ้นี่พริกแห้งใช่ไหมนี่
ใช่
อือหือ
ให้พริกแห้งพริกสด
นั่นแหละเป็ดแท้
อืม
แต่เวลาตำใส่พริกแห้งมันจะได้ อีกอรรถรสหนึ่ง
หอมๆเผ็ดๆแห้งๆ
อืม
อืม
ก็อยู่คอนโดก็ตำกับพริกแห้งไง
อืม
ไม่มีพริกสดเลยเอาแห้งๆนี่แหละ อร่อย
อืม มากระเทียม กิน มีประโยชน์
โอ้โหบินวีวอวีวอ
เอา แซลมอนเห็นหมดซะ
อืม มันเขาใกล้ก้า
ไปนั่งลงลูก หมากับกวนพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมาเป็นลูกมันก็เป็นทั้งสี่แหละจ้ะ
ไม่รู้เลย
อืม
อีกกินส้มตำกันเนี่ย
อืม
อืมแบบ
ผักอีหลี
ถ้าอยากแซ่บน้ำกระจายกระปั่นนั้น กระเด็นกระดอน เฮ้ย
แมงวันมันเริ่มรู้แล้ว
พอดีเรากินกินเสร็จพอดีมันมาถึง
อืม
กินจะจานเนี่ยมันมามันมาเร็วดิ
มันไปเอิ่นมูลมา
เออเดี๋ยวมีอยู่ตัวเดียว
มากินหัวปลาหมึกพี่น้อง ไม่ค่อยแซ่บ อืม เอาปลาหมึกไหม
บอ
ทำไมอ่ะ
ตอนเด็กก็ชอบกินปลาหมึกมากเลยนะแต่พอโตขึ้นมาก็ไม่กิน ก็มันก็ชอบกินปลาหมึกเลยอะ เป็นไรไม่รู้ ไปตลาดซีฟู้ดอะเจอปุ๊บหัวปลาหมึกก่อน หลังๆก็หาแต่กุ้งหาแต่ปลาแบบแนวๆอย่างเงี้ย ไปอีกแนวเลย
อืม อร่อยมากสั่ง
อืม เล่นอะไรเดี๋ยวลืมลืมพ่นในแมคโครอ่ะ
อืม อาส่วนกระเทียมโทน ทดน้ำตะบักหุ่งกับกระเทียมโทน
ทดน้ำกระเทียมโทน
อ่าใครเป็นส่วนน้ำกระเทียมโทนจะมักตายพี่น้อง
ครับ
เมื่อส่วนน้ำตะบักหุ่งคือแซ่บ
ครับร่อง ครับร่องเลย โอ้โห
อืม
ก็ต้องแหวกดงพริกเข้าไป เพราะมัน
แมงมันไหม
โอ้ย มันกวนเหลือนี่
อืมกระเทียมโทนแม่งอร่อยว่ะ หวานหวาน กรอบๆเปรี้ยวๆนัวๆ
อ่า
ไปกันอร่อย แล้วใหม่ตัวนี้นะดูดเสียงแมงวันดีดี
ไอ้เรื่องคนอย่างมันก่อยก้าว <laughs> ความตีเสียงแมงวันในก้าวเต็มเลย
อืม ปะ กินน้ำด้วยดิ ไปดูนะ
เปิดป้าไป
เออใช่
ดูอยู่ตีรูแต่ติ้ง ไม่ทันกินอ่าน้ำมก ใส่เยอะไปว่ะ เฮ้ยแมงวันนี่ปันปื้อนี่
แมงวันหัวเขียวพี่น้อง
กวนว่ะ
อืม มันอยากกินน้ำเฮา เป็นไง อืม โอ้ บ่น่ากินน้ำเลยกินแล้วมันเผ็ดกว่าเรา อืมว้าย
สุดยอด ความเผ็ดบังเกิด บังเกิดว่า
อืม
อร่อยแซ่บ
ร้อน
ตำเลยตำมันนี่นะ
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
อืมมีแต่พริก
มันก็พริกเยอะ กินมันละพริกไม่พริกไม่รู้ละทีนี้
ถ้าแบบป้าคบกับหนูอ่ะมีวันไหนไหมหนูไม่กินส้มตำ
บ้า
กินเกือบทุกมื้อพี่น้อง
ไม่นอนอะมันยังไปตำส้มตำกินเลย
อ๋อคนหมักละ
ปาดีโด
บ่แล้ว
บ่เร็ว ใจก้อยไปตำส้มตำให้กินรับรอง <laughs> สุดยอดแหละ ไม่รู้รสได้
ตำมันยากดอกอ้วน
ตำไม่ยากหรอกก็ตำเป็น แต่ก้อยเครื่องไม่เยอะขนาดนี้
เราเคยมักใส่เครื่องหลายเนาะ
อันนี้เกลืองไปกึ่งกอก
อืม เฮ้ยเนาะ แซ่บ
เอ็นปั๊บมาเลยคุยกันนะ มีเจ็บมีเจ็บปลิก
อะไรนะ
<laughs> คุยไม่ได้เจอเด็บ
อืมน้ำเพิ่ม
เจอเด็บปลิกเลยนะ
เอา
อืม
อือหือ
มันนี้แบบนี้ แบบนี้ หลานนักคิดกันนะ พริกเกาะเยอะไป
ร้อยลาว
พอปะ
อืม
อืม
คอยว่าสิดีดแมงมันอยู่พี่น้องคอยดีดไปแล้ว
มัน
แต่พระเอกมีสิคนมีความสามารถในการนี่ดีดแมงมันนี่พี่น้อง
อืมตายเลย
เออเพราะว่านี้เลยมันขี้โม้คัก โม้หมดขึ้น
เดี๋ยวมันดื้อมันดื้อ
ขี้โม้
ไม่เอาดิสกลางคืนมันแมงวันมันไม่ค่อยบินมันก็อยู่นิ่งๆก็ไปจนถึงเงี้ยมีปั้วไป กลางวันไม่ได้เตไม่ได้แค่เกินมือปุ๊บมันไปแล้ว
โอ้แซ่บอะ แต่ว่าเผ็ดบ่ อืมขอพริกมาไปให้มาดาวอ้วน
โอ้ทำไมวะ พี่น้องแหละแดงมัดต่างตาไม่ใช่พลิก
อืม แม่วันตัวนี้ไหม
มีอยู่ตัวเดียวบินอยู่เนี่ยวนไปวนมา
เป็นเรื่องเนาะ
ตัวอื่นก็ไปมันแหละมันไม่มีแร่กินเลย มันก็บินอยู่ตัวเดียวเนี่ย
อืม
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
อ่านี่เลยปะปะเหลือตัวหนึ่งอ่ะจะได้มั้ย
ให้เจ้ากิน
บ่ข่อยกินอย่างอื่นแล้ว
ตัวสุดท้าย
อืมแบบพริกมา เรียกตื้อแบบที่ไหน
ลูกกาเดี๋ยวตั้งกล้องรอแป๊บนะเดี๋ยวไปตอบ ตอบไม่ทัน บางคนบอกทำไมตอบช้าจังโอ้โหเป็นไง ลูดปืด ตามมาปลอบมันตีจ้าที่สิบคนตอบใครก่อนละกันเนี่ยเอาจากล่างขึ้นบนแล้วกันนะคนนี้มาคนแรกได้ได้ตอบก่อนนะคะตามคิวจ้า
อืมว่าเนื้อจมไหล
หลังตอบแบบนี้ หมดถาด
อ่าแสบแห้งเมื่อทันในพักเหลืออยู่ ผลขี้เหรอลูก แซ่บแซ่บถืออกถือใจชะนี่ค่ะคุณน้องจ้าเอาก็เข้าจากกันเออครกนี้ฐานนี้แหละตามด้วยน้ำปลาร้าอิราพากินด้วยค่ะสูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะสองขวดขึ้นไปจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะสองขวดนี้ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็โปรโมชั่นที่ลูกค้าสั่งซื้อมากที่สุดนะคะพี่น้องจ๋าอ่าปลาร้าหนึ่งแล้วก็เนื้อล้วนหนึ่งนะคะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะแล้วก็กระเทียม โทนเล็กนะคะแบบนี้นะปุกเล็กแล้วก็ปลาร้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทด้วยพี่น้องเด้อ แคมเปญที่มาแรงมากนะคะ สามสี่วันนี้เนาะป้าเนาะนี่
โอ้ส่งกันเพิ่น
บอกว่าเลยว่าลูกค้าต้องคุ้มมากนะคะกระเทียมโทนกระปุกเล็กนะคะสามกระปุกนี้ราคาเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นเด้อจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็กระเทียมโทนกระปุกใหญ่เด้อนี่ แปดร้อยห้าสิบกรัมราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะพี่น้องจ๋าอาปาถือนะนี่นะ อ่าลูกค้ากะสนใจแบบใดเด้อค่ะแคปมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปมานะคะแคปรูปภาพมาจะได้ ตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอันนี้ก็วงอันนั้นก็วงอันนั้นก็วง
ใช่เออนะคะใครสนใจนะคะก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า